LOFT4U สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอชุดโต๊ะนะครับ 4 ที่นั่งของ Fuji Racing นะครับ ร้านอยู่กรุงเทพนี่นะครับ โต๊ะนี่นะครับจะเป็นประเภทโต๊ะอาหารเบาะหนัง เก้าอี้นี้เรามีทั้งเบาะหนังเบาะไม้นะครับแต่ลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนัง 4 ที่นั่ง โต๊ะขนาด 60 คูณเมตร 20 เซนนะครับ top ข้างบน เวลานั่งก็ทานอาหารก็จะสูงพอดีนะครับ ชอบสไตล์เฟอร์นิเจอร์ถังแนวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้เพิ่มเติมนะครับ เรามีสีให้เลือกหลากหลายนะครับ 12 สี หรืออยากได้สีอื่นก็สอบถามได้ทาง inbox นะครับ อันนี้นะครับ ทางเราตัดโลโก้ให้ฟรีนะครับ ลูกค้าส่งเป็นไฟล์ JPEG ไฟล์ AI ไฟล์ PS ได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มีโลโก้ก็ทางร้านก็รับออกแบบให้ฟรีนะครับ สำหรับวันนี้ผมวัด LOFT4U ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ